ฝนตกเวอร์มากค่ะ
ฟ้าตะหยาดค่ะแม่
โอเค
ตั้งกล้องเหรอ
กรมอุตุอุตุก็ไม่เตรียมไม่อะไรโอ๊ย
เตรียมมาเลยไม่ดูอะไรพยากรณ์อากาศ
ทำงานกันยังไง
ใช่ไหม
ไม่ตอบไม่เตรียมกันเลยอุตุอุติอะไรเนี่ย ก็เลยเปียกหมดโอ๊ยเคยเสียสายเดียวมาซ้อมเต้นแบบเบาๆเต้นโคนม้านาวไปเนี่ย
เอาแล้วพี่เหนียวไงขอเลย
นางแม่เนี่ย เอาไปเอาตัวไปคุยก็เป็นไงมา
อ่าเพลงอะไรดีคะ
เอาตัวไปคุยกัน
อ่าอ่า
เออเออคือเนี่ยเออ
อ่าอ่าเพลงอะไรดีคะ อ่าเพลงอะไรคะ อ่าอ่าอ่า อ่า
รับตา
รับตา รับตา
อย่ามูลี่
อย่ามูลี่เหรอ
เฮ้ยนี่โอเคนะคะพร้อมนะคะ ไปเลย
เอาพี่เหนียวครับ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าหอมเนี่ย สรุปจะไม่มาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ ทางได้ หอบ หอบ เต้น
จะล้น
ฟังคุณแล้วฟังคุณเออแล้ว แต่ว่าห้านพากับเพื่อนเต้น แต่ว่าคนทำมันที่ไหนวะ
ถ้าโตถึงคือแบบว่าสอนเมื่อไหร่ได้เลยเนาะ สายประคับ
แต่ว่าคนทำมันที่ไหนแล้ว
มาแบบบ่ให้สัญญาณเลย
ได้ เดี๋ยวเจอลูกบินขี่ เก่ง แล้วก็ คือแม่ที่ที่เราฟังอะไรเนี่ย บรรยากาศเหมือนเราไปเก็บเห็ดเลยเนาะ เราต้องฟังเสียง
เดินหน้า
รอค่ะค่ะค่ะ
ก็เดินหนาแล้วเนี่ย
พี่แอน ไปที่ไทยที่ผู้ใดค่ะ ที่ ที่ บัตรประชาชนอยู่ในนั้น
ก็ดูพี่ภาพต่อให้เลย
กูไปฟังว่าหัน
ขอตะไคร้หน่อยค่ะ
เอาอะไรมา
เป็นไงบ้างฝนตกเนี่ย
ฟังแต่ใครนะ
หนาวตัวจ้า
มันจะเป็นเบา
แสดงที่ไปปักตะไคร้
บอลาบอลเลอร์
คนได้สิไปปักตะไคร่
ก็อยาก
อ๋อคือบ่แง่ง
มึงคนที่ไปปักตะไคร้สัตว์
คุณตำรวจคะ
มาเราถูเลย
เอาเอาเอา
เอา
เอา
อุ้ยอาจารย์มือกลองมาไหม
เอา
ตาเหมือนมากชุดเขาเป็นแดนเซอร์ชุดตีกลองเป็นตีกลอง
เขาอีโอไปอยู่ไม่ได้ปืนเขาว่ายังไงเนี่ยเครื่องปืนข้าวขึ้นไปเลยเลี้ยวไปพี่กาเลี้ยวไปบอเรือบัก
อาจารย์หมอแคน อาจารย์หมอแคนตัวเนี่ยบอ
มันไม่ได้เล่นอัน
ลา ของอีโอขึ้นแล้วเด้ออัน
อันนี้แม่
กองอันนั้นบอก กองแตก
เลิกค่อย
ชนิดอันชนิดตีชิงหรอตีช่าง
นักดนตรีมาใหม่ มือกลองใหม่
ตัวเสียก็กองเนี่ย
เอาแบบกูติ ชี้ลงเธอเดียวค่ะ ลงแฉลงแฉแบบเปี้ยง
ตีมันเดาจะเหนียวหักเลย
นี่อาจารย์มาก อุ้ยเปียกหมดเลยศาสตร์เราอ่ะ
เออไม่ได้นั่งเลย
พอเรา ว้ายหน่อยแพ้ หน่อยโปก เออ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  เวเนซุเอลาเออสเตฟาเนียเนาะเออ <laughs> พี่ว่ะ แม่แล้วถือฝนแล้วแม่แล้วหาว
บอ
ถือฝนแล้ว
ชุมพร สิงห์บุรี
แล้วเป็นอย่าง
มีตะไคร่บอ
แล้วเป็นอย่างสัว สูแล้วเป็นอย่าง
มีตะ
มิสแกเนาะสิงห์บุรี
มีตะไคร่บอ
ฮะ
สิไปปักตะไคร่มันจะได้เศร้าหยุด
เอา สิบเรียกรถกระสอบกระสอบไส้มาไปไปถ่าตีสู
เออเดี๋ยว
ค่ะสวัสดีชาวกับเรานะคะ วันนี้น้องโกโก้คิดว่า
แล้วก็เปียกเลย
ว่ายน้ำโชว์หน่อย
ชื่ออะไรได้ปะ
เออว่ายน้ำโชว์หน่อย
ไม่น้ำ
เออว่ายน้ำ
บอยอีนึงเป็นตาจมละหายไปแล้วนะแม่
สูจะมาจมเถอะ
ถ้าเป็นตาลอยได้นะ
อีสานเขามีห่วงยางคือที่ตัว
ฮะ
ที่ใครมาแล้ว
ที่อะไรก่อน
หน้าของคุณน้ำโย
หน้าห้องเลย
ทั้งหมดเลย
เอาโอ้
อยู่จังใดกันมันนี่สายกับเปียกไว้แล้วฝน มาแบบไม่ได้ตั้งตัวใช่ไหม
มาแบบบึมบัมเลย
เออยูสึกกระตกลงมาแม่เนาะ แบบน่าอัศจรรย์
ไอ้ฉันมาหอดบาดพักคน
<laughs> แบบน่าอัศจรรย์นะ ระบบกวดเลย
เรื่องโง่ๆในฉลาดอีหลี
เออเออเออ
เรื่องฉลาดแล้วก็
ด่าด่าได้อีก อุ้ยชุดประกาศไทยแลนด์ไหมน่ะ
น้ำหัววสัน
เก็บตังค์เลยค่ะ
ไม่หัวค่ะ
ถือชุดประกาศไทยแลนด์ไหม
หัวไอ้ ไอ้เปเลี่ยน
เปียกเบิร์ดพี่น้อง ซ้อมได้บ่บัดนี้ซ้อมได้บ่
มันเปียกหมดค่ะ
แมวล่ากันอยู่ทำการแสดงพี่น้อง ตอนนี้ ฝนดีคักพี่น้อง ฝนดีคักฝนแพง
แต่ฉันอยู่ในนี่เบลล่าสามารถประกวด เวลาเดี๋ยวที่ว่า
น้องอ้ำ
เบลล่าล่องสองสี
ค่ะ
เป็นไงจะได้ซ้อมไหมเนี่ย
ปาก ติด top สิบคนแรกที่สีชมพูนะบอก
ยังไม่แน่ใจเลยค่ะแต่ว่าเปียกหมดแล้ว
ที่ได้รองอันดับสองอ่ะนั่นแหละมันมันมาติด
มาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยเนาะ
ใช่
top สิบ
บางคิดว่าหอดฝนตกเลยนี่ตั้งแต่ขึ้นเวทีกำลังสีซ้อมมา
คนแรกที่ว่าจะชุดสีชมพูราตรีสีชมพู ว่า
กำลังขึ้น
เลยค่ะ
แบกหน้าแล้วก็แบกหลังอ่ะเออ
เวทีก็จะเปิดเพลง
ใช่แล้วก็มาเลย
มาแบบไม่ลมไม่อะไรเลยนะเนาะอยู่ดีก็ตกลงมาแรงมาก
เบลล่าที่เขาว่า หนาที่ได้ที่เบล
แมน
เขาแต่เอาลูกวะ
แต่เราก็กำลังเคลียร์
ไอ้ดอกกรรมการก็ติดงาน
ขวดน้ำก่อนยังออก ขนาดจะท่วนเบาๆพี่น้องวันนี้เพราะว่า
ผมที่สามเพื่อไทยกับสาม
เปลือกน้ำบ่ได้
ใช่แล้วปลั๊กไฟมันน่าจะเสียบไม่ได้แล้วอ่ะ
เนาะปลั๊กไฟช็อตหมด โดนน้ำหมดแล้วอ่ะ
โดนมา
คือมันเอาอย่างบ้านท่านเหรอไหมคะ
อ้าวนางเอก อ้าวนางเอก
อย่าเมาดังจ้าเพื่อจะมาขอถ่ายรูป
มาจากไหนเนาะจ้า
อัน มื่อนี้มันสังกัดค่ายวันแรกค่ะ ก็เห็นข้าวข้าวไปตามคุ้มละค่ะ
ค่ะ
กับคนนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็ยุ่ง เนี่ยเออแม่ไปคุณพุ่งเลย
อาจ้าขนาดโรงพยาบาล
ที่แบบใครอยู่
ไปหาหากวนเกตถูกป่ะ
มันแห้งเด้อ
ใช่
แม่เขามีซีแม่ดูเลยเต้นแบบว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนแบบ แขกจืดมากค่ะฝนสาดมากค่ะ
เป็นไงบ้างเนี่ย จะได้แสดงไหมเนี่ยจะได้เล่นไหม
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอ้ย
มาช้ายังดีกว่า
แดนชาย
ไม่มา อยากกันยุ่งกูเปียลุงอะไรตายอยากหนาวแห้งตอนเนี้ย
บนอะไร
จากหัวมันเถอะ
มาแล้วยังดีกว่าไม่ มาแล้วยังดีกว่าไม่ ไม่มีความหวังเลยหนาวมากเลยตอนนี้ ต้องห่วงห้องด้วยห้องจะเปียว ที่ของ
แล้วไปเลย ถูกไหมมันจะกลายเป็นพอโดดปึ้งใช่ไหมปึ๊บวนก่อนนะวนแล้วมาเปิดข้างหน้าอย่างนี้ฮึบแล้วก็ยืดลงแล้วไปเลย เห็นไหมพออยู่อย่างนี้ใช่ไหม
น้อง
ก้าววางแล้ว ถูกไหม
โก้ไง
แล้ววางมือตรงๆเอาวางมือตรงหมุนตรงๆเลยเก็ตไหม
ยามาเอา
อ่ะหรือจะเป็นแบบนี้หรือจะเป็นแบบนี้ ไม่ได้อยู่ก็เลย แล้วเป็นสไลด์ออกไหม แล้วค่อยหมุน อ่ะมันจะเหมือน feel นี้ feel เดียวกันแต่แค่นี้เป็นเปิดแล้ว ง่ายกว่าไหมหรือยังไง งั้นขอเป็นลายแบบตรงๆนะ นะ ยกเยอะๆกระโดดกระโดดไม่ไม่ป้าไม่เป็นอย่างนี้สิ เตะไปหน้าเลย เตะไปหน้าเลย อ่ะขออีกรอบหนึ่งอาโบมาบล็อกเลยทีเดียว
ฮัลโหลฮัลโหลพร้อมค่ะ เอาสะโพกหูไปเลย เปิดแล้วนะฮัลโหลฮัลโหล